สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel YellowRoom Gamer นะครับ วันนี้จะมาสอนปริ้นปกนะครับปริ้นหน้าปกรายงานหรือปกอะไรก็ช่างนะครับ ในเครื่องปริ้นยี่ห้อ Epson นะครับ ซึ่งเครื่องปริ้นยี่ห้อ Epson เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันปริ้นได้ ไม่เต็มขอบนะครับปริ้นยังไงก็ไม่เต็มขอบนะครับ แต่เราจะปริ้นให้มันได้เต็มที่สุดเท่าที่จะเต็มได้นะครับ สำหรับบางคนบอกว่า ตั้งค่าหน้ากระดาษไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นไฟล์ PDF นะครับในโปรแกรมของโปรแกรม Foxit นะครับ Phantom PDF นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเมนูการปริ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเดิมๆมาเนี่ยคุณจะเห็นขอบเลยแบบนี้ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ เยอะมาก ดังนั้นเราจะปรับให้มันได้ขยายได้ใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ได้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับสเกลนี่เมนูสเกลจะต้องเป็น fit to printer margin แบบนี้นะครับ ส่วน Tile Large Page นะครับ ก็ Page Zoom นี่คือ 100%แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องปริ้นนะครับ เป็น property เนี่ย คุณก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ตามนี้นะครับ คุณจะเลือกเป็น ลักษณะการพิมพ์แบบสูงแบบต่ำนะครับ แบบชัดมากก็เลือกสูงนะครับ มาตรฐานก็ปานกลางนะครับ เลือกสีนะครับ กระดาษก็เป็นถ้าเป็นกระดาษ photo ก็เลือกเป็นผิวมันคุณภาพสูงไปเลยนะครับ ถ้าคุณเลือกคุณภาพสูงเนี่ยมันก็จะนานนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ที่คุณก็ติ๊กโอเคไปเลยนะครับ ในนี้นะครับ Epson จะไม่มีให้ติ๊กว่า ปริ้นเต็มขอบปริ้นไร้ขอบนะครับ ไม่มีนะครับ Epson รุ่น L210 L360 L3210 นะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ทีนี้คุณก็จะได้ ใหญ่เท่าที่จะใหญ่ได้แล้วนะครับ ก็สามารถปริ้นได้เลยนะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ นี่คือ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะให้ทุกคนไปปรับใช้ดูนะครับ ให้หาพวกสเกล ให้หาพวก Tile Large Page นะครับ ให้หาตัวนี้นะครับ Fit to Printer ลองกดดูครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนลองกดดูมันจะมี preview ก่อนปริ้นให้เห็นตรงนี้นะครับ ทุกโปรแกรมจะมีอยู่นะครับ ก็ให้เราเลือกตรงนี้เอาแล้วกันนะครับ เป็น Fit to Printer หรือ Fit to Page อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ทีนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็น trick เล็กน้อยสำหรับการปริ้นงานปริ้นหน้าปกปริ้นรูปนะครับ ให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่ใหญ่ๆได้สำหรับเครื่องปริ้น Epson นะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel YellowRoom Gamer ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ